นี่หางปลาช่อนเห็นไหมเนี่ยนี่ เนี่ย
หรอ โอ้ย ติดตามให้นายตกปลาด้วย ตัวเล็ก
โอ้มีแต่ปลาตัวเล็ก มันจะคุ้มไหมเนี่ยมันจะคุ้มไหมเนี่ยตอน คุ้มอยู่เหรอ
ตัวเล็กไหมคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพ่อไม้ขึ้นให้ก่อน
ไม่อยากจับแล้ว
ไม่อยากจับแล้วเหรอคะ ก็ขึ้นไปเลยลูก
มันเล็ก
อุ้ย
ไม่มีอะไรเลย
เออ สู้นายก็ไม่ได้
ไม่มี
นี่เนี่ยกระมังมาเนี่ยเอาตัวเล็กๆเนี่ยไปปล่อยลงบ่อ นั่นน่ะ
ใส่สวิงก่อน
นั่นน่ะอีกตัวนึงอ่ะ เก่ง
มีตัวใหญ่อยู่
ไหน
นี่อยู่ในกระมัง
เหรอ
ตัวใหญ่เขาเนี่ย
จะได้ทอดไหมล่ะลูกวันนี้ นั่นไง นี่
พ่อเพิ่งเห็นเหรอ อ้าวเดี๋ยว มีปลา
นี่มันมีกุ้งฝอยด้วยเนี่ยกุ้งฝอย
มีปลา
เนี่ยกุ้งฝอย
มีปลา
ไหน เฮ้ยพอเหยียบปลาช่อน ไปแล้ว นี่ปลาอยู่ตรงนี้นี่ดู นี่มีสองตัวตรงนี้ ได้ตัวหนึ่ง ตัวเล็ก
โอเคไม่มี
มั่ว
เมื่อกี้เราเห็นอยู่ มันน่าจะหลุดไปแล้ว ลูกปลาช่อนเหรอพ่อ
นี่ว่าเจอลูกเหยียบลูกปลาช่อน
ทำไมวันนี้หนูกล้าจับปลา ไม่เหมือนวันก่อน
อะไรมาก่อนเป็น
วันนี้หนูจับปลา วันนี้
นี่เนี่ยเห็นหลังปลาไหมเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย เก็บใส่มังไว้เอาน้ำใส่ด้วยเดี๋ยวปลาตาย เอาชีวิงตักมา นี่หางปลาช่อนเห็นไหมเนี่ยนี่
ใส่สวิงเลย เนี่ยนะ
เอา นี่อันนี้นี่ นั่นแหละนั่นแหละเร็วจับมัน จับดิ เอาหมองมือดิจับ นั่น
เฮ้ย
นั่น
เฮ้ย จับพ่อ ไม่จับว่า
อด เอาจับปลากระดี ตัวเล็กๆอ่ะจับใส่ให้หมด
โอ้ย จับว่า
โดดแล้วเหรอ เอาให้ได้ตอน
เฮ้ยอะไรกันในขี้ขาหนู อะไรกันนี้
ไปไป
ปลาช่อนเหรอ โอ้ย โอ้ย
ยกมาสิเดี๋ยวมันก็ออกเอาเลยมาเร็วๆเดินมานะมาเอาออกนี่
โอ้ยหนัก
นี่ตัวหนึ่งปลาช่อน
มาเร็วๆเอามาใส่
โอ้ยหนักมากเลย
แล้วมันจะออกไหมอ่ะลูก
ยัง ไม่ออกอยู่ในเข่ง
เอานี่ใส่นี่เดี๋ยวพ่อเอาหญ้าทับไว้
ยังไม่ออกอยู่ในเข่ง
เอาจับมา
<coughs> ปลาช่อนกลับไม่ได้หรอก
ก็นี่ไงจับสองมือเฮ้ย
เดี๋ยวปลาได้ข้อหน้าหนู
นี่
จับใส่ ใส่ พอได้เก่งอยู่ พอได้เก่งอยู่ โอ้
แล้วถังกระปูมา พอได้แกง
นี่เจอแล้ว
เอาละแหละจับเอา
นี่ตัวนึงอยู่นี่ปลาช่อน
จับเอาเร็วจับเอา
ไปนั่น
ตกเบ็ด
ไปแล้วหนึ่ง
ตกเบ็ดว่าได้ครับวิทแม่งเลยใช่ไหมไอตอน
มันไปทางนู้นอีกหนึ่ง
นี่ไงแกเอาสวิงนี่ เอา แล้วสวิงไม่ใส่ปู
สวิงโยนมา
มันเป็นตัวออกจากกระมังไปเลย คือคนละตัว
คนละตัวเปล่า จับ
อยู่กระมังมีบ่น่ะ
บอมี เอายา เหล็กไว้
มันเหลือตัวนึงอยู่นี่
ก็ดี
ก็ดี
ไก่สองสวย
สวยเลยเหรอ
ตัวนี้มันดิ้นโอ๊ย ขี้เหร่
ไหนล่ะปลาคอเห็นกัน
ไหนมาชูให้กล้องดูหน่อยดิ
นี่จับอยู่
โอ้โหนักตกปลาจับปลาจับไม่ได้ โชว์ให้กล้องด้วย นั่นน่ะตัวนึง
นี่นายปลาช่อนตัวหนึ่งไปแล้ว
นั่น
นั่น
เอาหวิงตักเอา ตักตัก
ได้แล้ว
มา
เอา ได้เก่งอยู่
ได้แกงอะไรไหม นี่
ฝีมือชัดๆเลย
<laughs> เรื่องคุยต้องให้แกใช่ไหม
โอ้ได้มาอีกสอง ตัว ไม่ใช่สองและสาม
ไหน นั่นน่ะตัวหนึ่งอ่ะ แถวแถวขาแก
โอ้ย
จับมาดีๆดิ
โอ้ โอ้ย นั่นไง
มันรีบไปแถว
หยานไปแล้ว
ได้แล้ว
นั่นน่ะอีกตัวนึงอ่ะ เอาไว้ให้แม่แกทอด
อยากใส่เลย
มืดพอ
มีแค่นั้นแหละ
ถึงเครื่องงูมีเหรอ
ยังไม่ได้เหยียบ
เดี๋ยวเพิ่งรู้
ได้ยังลูก
ได้อีกสอง เอาจับสวิงให้หนู
ฮะ
จับสวิง
ไหน มีแต่ขี้เลนพี่มันก็ไม่เทขี้เลนทิ้ง อ่ะไป ตักมา
ปวดหลังก็ปวด
โอ้อย่าบ่นสิ บ่นเก่งจังเลย ตัวอะไรอ่ะ บ่นเก่งจังเลย
เฮ้ยปลา
ไหน
นั่นน่ะข้างพ่อนั่นน่ะ
ไหน
เนี่ยมุดขี้โคลนไปแล้ว
อ้าว พ่อเสือเนาะ
มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เหรอ
โอ้โหหนักปลาออก
เฮ้ยน้องนาย
ปลาอะไร
ปลา
พะแยง
ไม่ใช่ ปลาขาว ไหนหันมา บอก FC ตัวฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามให้ด้วย
ได้ไหมหันหน้ามาดูสิได้เปล่า
แป๊บนึงมันดิ้นอยู่ในเข่ง
สวิงไม่ใช่เข่ง
คือสวิง
<laughs> หน้าทำหน้าแดงกับลูกเขา กดติดตามช่องไหนไหนฝากกดติดตามช่องไหน
นายตกปลา
ไหนหันหน้ามาหากล้องเลย ช่องอะไร
ฝากกดติดตามให้นายตกปลาด้วย
อืม